ผ่านพ้นไปแล้วครับสำหรับงานเทศกาลลอยกระทงและงานยี่เป็งกับการปล่อยโคมลอยในจังหวัดเชียงใหม่ และได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวทุกเชื้อชาติ โดยในปีนี้ประเทศไทยจัดงานได้ top form มาก ซึ่งยากจะหาประเทศใดในโลกจัดได้แบบนี้ ก็เรียกได้ว่าสร้างความทึ่งความตะลึงให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยือน ทึ่งกับความสวยงามที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ถึงกับบางคนบอกว่าต้องกลับมาซ้ำอีกให้ได้ในปีหน้า บางคนบอกว่าติดใจในบรรยากาศมากเลยครับ และก็มีความสวยงาม ทั้งวิวทิวทัศน์ และวิวของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยโคมไฟ นับหมื่นหมื่นดวง ผู้คนก็คึกคัก ราวกับว่าพวกเขานั้นอยู่ในความฝันไปเลยล่ะครับ แต่นี่คือของจริงจริงๆที่สัมผัสได้ด้วยตาและประสาทสัมผัสทั้งหมด จนมีหลายคอมเมนต์ของชาวต่างชาติครับ ที่พลาดงานนี้บอกว่า ฉันได้เห็นคลิปทั้งหมดแล้ว ฉันอดใจไม่ไหวเลยที่อยากจะมาดูของจริงด้วยตาสักครั้งในชีวิต ทำยังไงบ้างที่ฉันจะได้ไปเมืองที่คุณอยู่อย่างเช่นเชียงใหม่ และฉันจะต้องไปในช่วงเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ จนเจ้าของคลิปหลายท่านก็ต้องมาบอกครับว่า ถ้าคุณอยากจะมาจริงๆ คุณต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะ เตรียมตัวให้พร้อม จองตั๋วเครื่องบินมาเมืองไทยแต่เนิ่นๆ และให้มาที่จังหวัดเชียงใหม่ในเดือนพฤศจิกายน เพราะเทศกาลลอยกระทงนั้นคุณจะต้องเช็คให้ดีนะ เพราะในแต่ละปีจัดในวันที่ที่ไม่ตรงกัน เพราะเขาจะจัดตรงกับวันที่พระจันทร์เต็มดวง คือขึ้น 15 ค่ำของเดือนพฤศจิกายน แล้วคุณจะติดใจถ้าได้มาสัมผัสกับเทศกาลนี้ที่มีแค่หนึ่งประเทศในโลกนี้เท่านั้น หาจัดได้ยากยิ่งที่จะจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้สำหรับงานนี้เขาเรียกสั้นๆว่างาน CAD นะครับ ที่จัดขึ้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ และก็ยังมีบางจุดครับที่ยังมีการปล่อยโคมไฟแบบนี้เช่นเดียวกัน และมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เข้าไปอยู่ในนั้นบรรยากาศเหมือนอยู่ในความฝันจริงๆ เป็นค่ำคืนที่แสนมหัศจรรย์และวิเศษมาก และมีคอมเมนต์เข้ามาถามด้วยครับว่า งานนี้เขาจัดปีแรกหรือว่าจัดมานานแล้ว แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่างานนี้จัดมานานหลายปีแล้ว นี่คือแรงบันดาลใจจากโคมลอยในหนังแอนิเมชันของดิสนีย์เรื่องลาพันเซลด้วยค่ะ โดยได้โคมไฟของไทยเป็นต้นแบบค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกเสริมอีกนะครับว่าสวยงามมากเหมือนฉากในเทพนิยายเลย บางคนก็บอกว่าทางช้างเผือกที่สวยงาม และบางคนก็ตอบกลับมาบอกว่าปีหน้าฉันจะต้องไปให้ได้ เอานี้ลองมาดูคลิปที่ฝรั่งเขาตกตะลึงบ้างครับ มีคนรัสเซียก็เข้ามาถามนะครับว่า ฉันอยากจะไปที่นั่น มีจัดเมื่อไหร่และจะไปยังไง ก็มีคนเข้ามาตอบครับว่างานจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ประเทศไทยทุกปีในเดือนพฤศจิกายน ควรจะต้องจองตั๋วมาก่อน คนเยอรมันก็เข้ามาเม้มด้วยนะครับ บอกว่างานแบบนี้คงไม่มีทางจัดได้ในเยอรมันเป็นแน่แท้ อีกคอมเมนต์ก็มาบอกอีกนะครับว่าฉันอดใจไม่ไหวแล้วที่จะไปเมืองไทย ฉันจะไปภูเก็ตในปีหน้า ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ไป คนไทยก็เข้ามาตอบครับ ว่ายินดีต้อนรับครับ จริงๆแล้วคนไทยเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่นเดียวกันนะครับ บอกว่าประเทศไทยของเราสวยที่สุดเลย อุดมไปด้วยข้าวปลาอาหาร ผลไม้มากมายหลายชนิด ไม่มีประเทศใดเลยจะอุดมสมบูรณ์เท่ากับประเทศไทยของเราแล้ว นี่ จากคลิปนี้พ่อหนุ่มคริสเตียนยืนตะลึงค้างไปเลยครับ กับภาพข้างหน้า เขาบอกว่าวิดีโอนี้มาจากประเทศไทย ฉันรักประเทศนี้มาก ฉันรักวัฒนธรรมและผู้คน มีคนไทยก็มาตอบกลับด้วยนะครับว่า ถ้าคุณรักคนไทย คนไทยทุกคนก็รักคุณด้วยเช่นเดียวกัน ว้าว สุดยอดมากเลย สวยมากจริงๆ โอ้โห ขนาดดูจากวิดีโอนะครับเนี่ย แค่ดูยังขนลุกเลยครับ ถ้าไปเห็นของจริงจะขนาดไหนจริงๆ เราเองก็คงจะต้องตื่นเต้นนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ ซึ่งนานๆจะเจอสักครั้งหนึ่งจริงๆ บรรยากาศในงานก็มีทั้งคนฝรั่ง คนไทย แล้วก็มาเป็นคู่ๆก็มีครับ อย่างคู่นี้ก็เป็นเพื่อนรักกัน สาวฝรั่งสองคน ดูน่ารักมากเลยครับ มาในบรรยากาศที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยโคมไฟเป็นหมื่นๆดวง กลับจากเมืองไทยคราวนี้เธอจะต้องมีรูปไปอวดเพื่อนๆอีกมากมาย โอ้โห ทั้ง อินสตาแกรม ทั้งอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย ใน Facebook ในอะไรของเธอรับรองนะครับ เพื่อนๆจะต้องว้าว รูปสวยจังเลย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันอยากจะต้องไปมั่งแล้ว นอกจากนั้นนะครับ ยังพบบรรยากาศแบบโรแมนติกสำหรับคู่รักตั้งหลายคู่นะครับ ที่มาในงานยี่เป็งตามสถานที่ต่างๆในเชียงใหม่ และก็พบว่ามีหลายต่อหลายคู่ครับ ซึ่งถือโอกาสนี้ มาขอแฟนสาวของเขาแต่งงานในงานนี้เลยครับ เพราะถือว่าบรรยากาศกำลังอินสุดๆ เรียกว่าท่ามกลางบรรยากาศที่มีความสุขแบบนี้ ใครเลยครับจะพลาดได้ เห็นแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่รักด้วยนะครับ ที่มีความชื่นมื่นในหัวใจกันทั้งสองคน ทั่วทุกที่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ดูตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับ ไม่เฉพาะแต่ด้านนอก ในตัวเมืองก็เช่นเดียวกันครับ คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว มากมาย อัดแน่นกันเต็มไปหมดเลยครับ เรียกว่าคนไทยเราก็ภูมิใจที่เขามาเที่ยวบ้านเรามากมาย นำเงินตราเข้ามาจับจ่ายในประเทศไทย และเสน่ห์เมืองไทยก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่ผู้คนอาหารวัฒนธรรม นั่นคือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากจะมาสัมผัสเมืองไทยของเรา และในช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นของเราด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามามากมายจริงๆ และมีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านหนึ่งครับ ดูคลิปจากเชียงใหม่ปล่อยโคมไฟแล้วก็บอกมาว่า สนใจอยากจะมาร่วมงานนี้มากๆเลย อยากทราบว่าราคาตั๋วเท่าไหร่ มีคนมาตอบกลับบอกว่าตั๋วของฉันขายหมดแล้ว แถมท้ายในคลิปสุดท้ายด้วยบรรยากาศแบบโอ้โห สนุกสนานของชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเที่ยวในงานวันลอยกระทง บรรยากาศแบบนี้แหละครับ ที่ต่างชาติชอบมากันมากๆ อยากจะมาสัมผัส ความสนุกสนาน เป็นกันเอง งานแบบรื่นเริงบันเทิงใจ และก็มีเจ้าบ้านอย่างคนไทยให้การต้อนรับอย่างดีเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยบรรยากาศม่วนๆแบบนี้นะครับ และก็ฝากขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้แอดมินอยากจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ